สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวยเนาะค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะค่ะ อ่ะค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณเด้อสำหรับแนวทางทุกอาจารย์ที่ส่งให้แม่ครัวเนาะค่ะ อาจจะลงเบิดหรืออาจจะลงล่าช้าแหน่จักหน่อย ก็ขอโทษขออภัย มื้อนี้ฝนตกฟ้าฮ้องเคิ่งมื้อเอาโลดค่ะพี่น้อง บ่ได้ลงฮอดคลิปค่ะ เอา ขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับอาจารย์ที่รอ คือเพิ่นส่งแนวทางของเพิ่นมา แม่ครัวก็ออกบ่ทัน ขอโทษขออภัยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกหลาย ออกคลิปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ฟ้าฮ้อง อ่ะ ขอบบุญขอบคุณผู้จองบัตรรำวงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้จองบัตรรำวง แล้วก็ขอบคุณผู้อยากได้อันนั้นเนาะค่ะเนาะ ผู้อยากได้หลวงปู่ทวดเด้อค่ะเด้อ ผู้อยากได้หลวงปู่ทวดเด้อค่ะพี่น้อง สั่งแล้ว วันไหนแม่ครัวไปส่ง เดี๋ยวแม่ครัวจะโทรหาทุกคนเด้อค่ะพี่น้องที่ส่งที่อยู่ไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับหลวงปู่ทวด อ๋อ ผู้ใดน้อเพิ่นระบุสีแดง อ๋อ ผู้ใดระบุสีแดงเนาะ ลืมเขียนไว้ว่าเพิ่นระบุสีแดงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่คือหลวงปู่ทวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คู่ละ 999 บาท ไม่ได้รวมค่าส่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยังไม่รวมค่าส่งเด้อค่ะพี่น้อง อ้าว อันนี้เอาบัตรรำวงนี่มาจังไดจังมาลงคลิปพี่น้อง ก็สิว่าผู้ลางคนบ่ได้เคยได้ยินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่ครัวจัดรำวงการกุศลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซื้ออุปกรณ์เข้าวัดค่ะพี่น้อง วัดไส วัดบ้านแม่ครัวนี่แหละค่ะพี่น้อง ขาดหลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณผู้เฮ็ดบุญมาแล้วก็ได้เนาะ ผู้ละ 200 500 ผู้ละพัน อ่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้เดินทางไปไสไกลๆ ก็ให้ปลอดภัย ให้ถืกรางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวหน้าหลังเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ใผอยากสั่งจองหลวงปู่ทวดต่อเงินต่อทองต่อโชคลาภวาสนาหมูเฮงไม่ดีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชุดละ 999 บาทเด้อค่ะ หลวงปู่ทวด ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไผหมูเฮงบ่ดี จัดคู่หนึ่งเด้อค่ะนี่ 999 บาท ยังไม่ได้รวมค่าส่งแล้วก็อุปกรณ์ห่อกันกระแทกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ บัตรรำวง 100 บาท บัตรเหมา เอาเหมาไปแล้ว เฮาสิไปเต้นไสล่ะว่าซั่น พี่น้องเพิ่นว่า ให้แม่ครัวเต้นก็ได้ค่ะพี่น้อง คันมาบ่ได้ เดี๋ยวแม่ครัวสิเต้นแทนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ได้ทำบุญร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเฮาเนาะ มา บาดนี้ เข้าแนวทางเฮาบาดนี้ ปักกิ่งแทรกแซงจักหน่อยคือคั่นรายการเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปไสมาไสก็ยังพกพี่น้องเอฟซีไปนำคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา แนวทางล่าช้าบ่เป็นหยังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังอีกหลายมื้อ เอา ใจเย็นๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาอีกแล้วค่ะ สายล่าง อันนี้แฮงจังพี่น้องบาดนี้ เอาพิจารณาซอยกันเด้อเฮาเด้อ พิจารณาซอยกันว่า จะจริงหรือไม่นี่ สายด่วนระยอง สายด่วนมาแต่ทางระยอง สายด่วน สายด่วน จากระยอง โทรมาหาแม่ครัวเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากแบ่งปันเนาะค่ะ เพิ่นคันแข้วบ่ เพิ่นฟังแม่ครัวเว้านี่ เพิ่นก็สิว่าตั๊ว อยากเว้า อยากเว้าแฮง แม่ครัวอยากเว้าแฮงว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นเว้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้อันนั้นเฮาแหมพี่น้อง เพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เฮาแหม แต่ว่าเพิ่นอยากเว้ากับแม่ครัวแฮง เพิ่นว่าให้เว้าแหน่เด้อแม่ครัวว่าซั่น ให้ไปฝากพี่น้องแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ที่ว่าเดินมาเนี่ยหกงวดนี่ยังบ่พลาดแล้วล่ะว่าซั่น อ้าว สิเป็นแบบใด สายล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ วิ่งล่างเม็ดเดียวเด้อค่ะ อันนี้ก็มาอย่างด่วนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้งวดที่ 90 เพิ่นก็ได้ งวดที่ 78 เพิ่นก็ได้ เพิ่นว่า แต่ว่าอันได้หลายๆ ได้หน่อยได้หลาย แม่ครัวบ่ให้เว้า แต่ว่าให้ว่าเข้ามาติดต่อกันจักงวดแล้วเพิ่นว่า แม่เข้ามาต่อกันแล้วหกงวดแล้วเพิ่นว่า เอ้า งวดนี้สิเดินบ่ วิ่งล่าง หลักสิบ เอา เพิ่นมีหลักพร้อมพี่น้อง เพิ่นมีหลักให้เฮาพร้อมบาดนี้ แม่ครัวลืมเขียน วิ่งล่างหลักสิบ เอา เพิ่นปักหลักพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ จังว่าเพิ่นคันแข้วแม่ครัว เพิ่นว่า อยากเว้าแฮง อยากโทรหาแม่ครัวแฮง เพิ่นว่า เอา วิ่งล่างหลักสิบ ตัวใดพี่น้อง ส้นกันกับของเฮาบ่ค่ะ ตัวเดียวโคโลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่ตัวใดบาดนี้ เพิ่นมีคู่ให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง เอา เป็นจังใด เพิ่นมีคู่ให้พร้อมคือ 37 เม็ดเดียว วิ่งล่างหลักสิบ 3 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ จับคู่ เอาค่ะพี่น้อง สายด่วนจากระยอง วิ่งล่างหลักสิบ วิ่งเม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักสิบ 3 เม็ดเดียว จับคู่ก็คือ 37 เม็ดเดียว เข้ามาแล้วหกงวดติดเพิ่นว่า แม่ถืก แม่ถืก เพิ่นเอิ้นว่าแม่เนาะ เข้ามาแล้ว หกงวดติด เอาพี่น้อง งวดที่ 7 สิเดินบ่ ระหว่างสายด่วนจากระยองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา ให้พี่น้องเอฟซีพิจารณาก่อน คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยที่ออกคลิปล่าช้า มื้อนี้ฝนตกแฮงค่ะพี่น้อง ฝนตกฟ้าร้อง ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ สายด่วนจากระยองวันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2567 วิ่งล่างหลักสิบ 3 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ตัวใดบัด จับคู่กับคู่เดียวแคนๆ ได้พี่น้อง 37 อ้าว ถืกใจผู้บางคนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะบัดเนาะ ถืกใจหลักสิบผู้บางคนแล้วเนาะบัดเนี่ย เอ้า เข้ามาแล้วหกงวดติด มักกะจัด บ่มักกะถัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง พิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน สวัสดีค่ะ